โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ ผมเนี่ยก็ได้ทำการสุ่มด้วงไปนะแต่พอดีว่าลืมอัดคลิปนะครับ ส่วนเจ้าตัวด้วงผมเนี่ยยังปั้นไม่สุดนะพลังไปแค่1.7 ล้านเท่านั้นนะ passive ก็ทำไปแค่ passive 1นะตอนแรกกะจะทำ passive 2แต่มันเกลือจะจัดเลยสุ่มไม่ได้ลูกแก้วสักอันเลยนะก็เลยไม่ได้ทำนะสำหรับ passive 2ของด้วงผมตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่ค่อยได้มีอะไรมากครับ ก็แต่ว่านี่ผมสุ่มได้การ buff พิเศษนี้มาด้วยนะแต่ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะไป เล่น real time ความจริงผมเล่นแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอา คลิปมาให้ดูนะเห็นไหมเล่นไป15เนี่ยชนะไป9เกมนะแพ้ไป6เดี๋ยวจะเอาการต่อสู้ผมให้ดูนะครับคือด้วงใน real time เนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบกจัดเลยนะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะให้ดูคลิปไหนดี เอาเป็นคลิปแรกเลยแล้วกันนะ ตัวนี้เลย ที่ผมอาจจะพากไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่าผม เจ็บคอนะครับ เดี๋ยวจะพากนิดนึง นะเรามานะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเอา speed คูณ1ก่อนแล้วโซนิกจังหวะนี้ฝั่งสี่เอาครับสุดยอดใส่จักรพรรดิเด็ก เกือบตายแล้วด้วงของงัดด้วงผมพามาแล้วต่อยเข้ามาตรงนี้100,000ถือว่าแรงหันพวกสันสับหน้า130,000ชี้บาบอมเข้าไปครับตรงนี้360,000โอ้ดูแรงจัดๆนะตัวเขาครับจังหวะนี้และอันตีใส่จักรพรรดิเอกผมลงไปนอนฮะแล้วฟูบุกิใน skill ยัดเข้าไปตรงนี้270,000เนี่ย ชิบะไล่เคาะไปหนึ่งทีดวงไล่ ulti มีหนึ่งครั้งครับลูกรักผมทัสมุกิ ulti skill ยัดเข้าไปตรงนี้ แล้วหมาชิบะครับไล่โจมตีเข้าไปครับ แล้วด้วงตีธรรมดาโอ้โหตีธรรมดาโคตรแรงตีธรรมดา101,000แรงจัดๆฮะ หมาชิบะไล่คอไปฮะ แล้วหมาชิบะไล่คอไปหนึ่งทีครับผม บาคุซันกลับมาอีกครั้งครับแล้วด้วงครับงัดหน้าด้วงผมแล้วต่อยลงมาแล้วสะท้อนกลับไปครับบาคุซันสับหน้ามาสะท้อนกลับไปบาคุซันลงไปนอนเองครับ ฟูบุกิอันตีไปหนึ่งครั้งครับหมาชิบะได้โจมตี แล้วด้วงครับซัดกลับเข้ามาแล้วด้วงผมครับซัดกลับใส่ด้วงครับไปบ้างครับ แล้วหมาชิบะไล่คอครับด้วงเขาก็ซัดด้วงผมกลับมาเหมือนกันซัดลงมาครับตรงนี้ แล้วสะท้อน นักเมียกลทีมผมก็ตายไปนะ แล้วด้วงฝั่งเขาก็ต่อยหน้าด้วงผมลงมาตายไปเลยแล้วผมเกี่ยวอันนี้มา skill ปิดเกมไปเลยเรียบร้อยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวให้ดูเพิ่ม2แมตช์แล้วกันนะครับ คลิปเนี่ยผมเนี่ยอัดตั้งแต่วันแรกที่ด้วงเข้าเลยนะแต่ว่าคงจะลงวันที่2ไม่ก็วันที่3เนี่ยเพราะว่าผมขี้เกียจตัดนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องมอมิ่งด้วยนะครับช่องพี่ชายสุดหล่อเท่ผมเองครับผม เอาละครับแล้วมาตรงนี้ครับฝั่งเขามีโซดิกด้วยนะครับทีมผมที่ออกช้ากว่าเลยนะครับมาฝั่งสีเขาใส่จักรพรรดิผมด้วยนะแดง5ดาวม่วงด้วยครับ โอ้โหจะรอดไปครับเนี่ยแล้วมาตรงนี้ครับเกลวินสไลด์ stun ซัดเข้าไปตรงนี้ stun 3สยองขวัญนะผม stun ตัวอย่างฮาซึมากิกับด้วงผมด้วยนะ นะโบลอครับยิงใส่หน้าฟูบุกิกับ นักมายากลผมนะนี่เขากด auto หรือเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเขาน่าจะกด auto นะผมนะแล้วชี้ปะปอมยัดหน้าเข้าไปตรงนี้203,000ครับ ออกกับตรงนี้ยุงแดงป่าใส่เด็กดอกกับผมไม่ตายด้วยนะฟูบุกิ ultimate skill เข้าไปที่201,000แล้วหมาที่บาไล่โจมตี เดี๋ยวจังหวะนี้ว่าไงกูบอมสับหน้ายุงแดงไล่โจมตีสะท้อนไปจากดวงครับแล้วปาดหน้าเคจากสำหรับเพื่อนมาครับ ไม่เข้าครับ0 damage ครับ สะท้อนกลับไปเป็นใหม่จังหวะนี้โซนิกฝังตีเงาใส่เด็กของผมอีกแล้วแต่รอบนี้ตายไปแล้วผม แล้วมาตรงนี้เกียววิน stun โคตรสวยแล้วมา stun ด้วงกับฮัตสึมากิผมอีกแล้วครับ แล้วโบรอสจังหวะนี้กด auto แน่ๆครับเพราะยิงใส่ด้วงกับทัดผมเลย ไม่มีตัวไหนตายครับยุงแดงไล่โจมตีแล้วด้วงสะท้อนไป สะท้อนไปด้วง สะท้อนไป120,000ครับถือว่าแรงใช้การตรงนี้ลิ้นผมเริ่มพันแล้วครับผมนะพูดเยอะมากครับผมลิ้นเริ่มพันแล้วจังหวะนี้ แล้วทีมของผมได้ออก skill ตัวเดียวครับนั่นก็คือฟูบุกิครับตัวอื่นโดน stun หมดอัศวินของเครื่องปาดมาตรงนี้ยุงแดงไล่โจมตีปูบอม ลงไปนอนครับ แล้วโซนิกฝังสี่เงาใส่ทัตสึมากิลูกรักของผมลงไปนอน แล้วเกียววินครับเธอนี้ไม่มี stun แล้วครับเตะมาก็แค่นั้นไม่มี stun ครับยุงแดงไล่โจมตีครับ แล้วโบรอสครับ จังหวะนี้โบรอสยิงยัดใส่ด้วงผมมาตรงนี้ไม่เข้าครับยุงแดงไล่โจมตีแล้วสะท้อนมาตรงนี้ damage เท่าไหร่สะท้อนมา360,000แรงจัดๆครับ เดี๋ยวฟูบุกิครับ ulti กันไปบ้างครับโซนิกโดนสะท้อนตายไปนะ แล้วหมาที่บาแล้วจะตียุงแดงลงไปนอนนะด้วง ulti ยัดหน้าเกลวิ่งนับลงไปนอนนะจังหวะนี้ แล้วปาดหน้าเค้กจากอัศวินเพื่อนมาครับ100,000 damage ดวงผมไล่โจมตีซัดเข้าไปครับตรงนี้นะครับเข้าสู่ turn ที่4ไม่มีหมาชิบะไล่โจมตีนะครับ โบรอสยิงมาครับ โดนสะท้อนตายไปแล้วฟูบุกิปิดฉากไปครับเรียบร้อย โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปอีกทีนึงก็ตอนอาวุธด้วงเข้านะครับ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ด้วงผมเนี่ยก็ยังปั้นเนี่ยได้ไม่สุดนะก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะรีวิวนะประมาณ1,700,000เท่านั้นนะ เนี่ยชิ้นส่วนไม่มีกะจะทำ5ดาวอยู่นะ แต่ว่าก็มีกล่องเลือดสากลอยู่นะอยู่48อันนะครับ แต่ก็ยังไม่อยากแลกครับขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ สำหรับเจ้าด้วงนะ แล้วก็มีของดอง ถือว่าไม่เยอะครับแต่ก็พอมีครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มพร้อมอาวุธด้วงเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับผม